สวัสดีค่ะทรัพย์เด่นทำเลดีสำนักงานเขตนครปฐมสำนักงานภาคตะวันตก วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาชมกับทรัพย์เด่นทำเลดีของเราอีกแปลงหนึ่งนะคะ หลังนี้ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการหมู่บ้านเดอะชาลีน่าบางแขม ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีลักษณะนะคะ2ชั้นมี3ห้องนอน3ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ ไปค่ะ
บริเวณชั้น 1 ภายในเป็นโถงกว้าง สามารถแบ่งเป็นโซนนั่งเล่น และวางโต๊ะทานข้าวได้อย่างสบาย มีโซนห้องครัว 1 ห้อง ห้องน้ำ 1 ห้อง และจอดรถได้ 2 คันค่ะ ชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัว และบริเวณโถงด้านนอกของชั้น 2 มีการยกระดับขึ้นไป ใช้เป็นโซนห้องพระได้อย่างลงตัวค่ะ ในส่วนของการเดินทาง หมู่บ้านชารีน่าบางแขม ตั้งอยู่อำเภอเมือง บริเวณใกล้กับศูนย์ราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอบต.บางแขม การประปาส่วนภูมิภาค โรงเรียนสิรินธรและวัดต่างๆ สามารถเข้าได้หลายเส้นทาง อยู่ถนนสนามกอล์ฟยูนิแลนด์ ติดกับถนนเพชรเกษม เมื่อออกมาทางถนนเพชรเกษม ก็จะใกล้กับห้างโลตัสนครปฐม บิ๊กซีนครปฐม โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ และองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ และนี่นะคะก็คือทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทรัพย์แปลงนี้อยู่ใกล้ธรรมชาติ ใกล้กับสถานที่ราชการที่ให้ความสะดวกมากเลยค่ะ แถมตัวบ้านนะคะ ยังมีความโล่งโปร่งสบาย มีพื้นที่รอบบ้าน มีที่ให้ปลูกต้นไม้และออกกำลังกายค่ะ สำหรับราคาของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 3,731,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโหลดแอปพลิเคชัน KTB NPA ค่ะ แล้วพบกับทรัพย์สินรอการขายแปลงหน้า แปลงเด่นแปลงไหน เรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ